หมอปลายพรายกระซิบ เผยคำทำนายปี 66 จะเกิดอุบัติโรคใหม่ ต่างดาวบุก ระวังเขื่อนแตก เรียกได้ว่ากำลังกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งสำหรับคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ ที่ได้เผยคำทำนายดวงครึ่งปีหลังในปี 2566 ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยหมอปลายได้กล่าวว่า ท่านยมกระซิบให้ระวังเรื่องสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นต้องเตือน ที่ไหนที่มีภูเขา ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโด บาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า 5 ครั้ง คำว่าแดนประดิบ และตรงที่มีทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยเลื่อนแตกใหญ่ รอยระบุใหญ่ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยอาจรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุที่ไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านยมบอกว่า จังหวัดที่มีสอเสือ มีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ ฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดกอไก่ ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องที่มนุษย์ต่างดาวจะมากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจน พิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษาได้มีกี่สายพันธุ์และมีกี่รูปแบบ ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องภัยพิบัติ ดินปะทุ ไฟปะทุ เราจะเห็นเขามากขึ้นในช่วงเดือนเมษายน เพราะอากาศร้อน พื้นที่แห้ง ที่กว้าง ที่โล่ง เพราะมันจอดง่าย ลงง่าย สำรวจง่าย และไม่มีใครเห็น ต่อจากนี้เราคงไม่พูดถึงโควิดแล้ว มันจะมีโรคใหม่ที่ผสมกันหมดเลย และมีเชื้อ HIV เป็นพื้นฐาน และมีเชื้อโควิดมาผสม เป็นโควิดรุ่นโบราณ และมีโรคเก่าเช่น กาฬโรค วัณโรค กลับมาผสมอีกรอบ คิดว่าจะเป็นโรคประดิษฐ์ โรคที่สร้างขึ้นจากประเทศที่หลวงพี่อยากเรียนภาษานี้ และเชื้อโรคมาจากหนึ่งในห้องทดลองของประเทศนั้น เขาสร้างเชื้อโรคนี้ขึ้นมาเป็นอาวุธ แต่ก็ไม่ได้วางแผนจะฆ่าหรือกลืน แค่เอาทดลองแต่คุมไม่อยู่ ระวังช่วงเดือนพฤษภาคม สิงหาคม กันยายน 2566 มาแน่ แต่เราก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะสร้างความเสียหายน้อยกว่าโควิด -19 ส่วนเรื่องคดีใหญ่ คดีสีเทาต่างๆ คดีพวกนี้จะหายไป ไม่ทราบว่าอย่างไร แต่ความรู้สึกมันจะจบลงไป ยังไม่เห็นใครติดคุก ปลายทางก็จะเบา แต่ยังมีอยู่ใช้ชื่อใหม่แต่เป็นคนเดิม ทุนเดิม แต่จะมีคดีใหญ่เรื่องกู้เงิน เรื่องการกลับมาแบบระบบเก่าๆ คล้ายแชร์ลูกโซ่ ที่ไม่ได้เรียกว่าแชร์เป็นแนวเดิมๆ เสียหายมาก เป็นหลายร้อยล้านพันล้าน และเป็นคนดังที่รวยเหลือเกิน ฟอกเงินแล้วทำธุรกิจเป็นฉากหน้า มีแน่นอนภายในปีนี้